หลังจากที่เรา
วืด
วืดและอกหักมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานนะครับซึ่งเขา
ครับ
confirm เราเลยว่าพวกกูแลเว้ยมึงต้องมาอีกวันหนึ่งเท่านั้นคุณอย่ามาหลังเที่ยงเพราะว่าบ่ายเขาเล่นกันไปหมดแล้ว
ไหวนี่ อืม
นะครับเครื่องในอะไรไม่มีเหลือแต่เครื่องยนต์เท่านั้นนะครับผม
ไม่เหลือ นะครับ เครื่อง
ใช่ครับ
ข้างในเป็ดไม่มีเหลือแต่ข้างในแปะ
แปะบอกเอาไปไม่ได้ ไม่งั้นโดนเอาไปไม่ได้แต่เส้นอ่อนนุชจำได้ว่าใครไอเทสหรือพี่อ้นบอกว่ามีร้านอาหารจีนที่มีเมนูเด็ดอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้
กู ใช่ เออแต่ละแลเลยอะร้านเนี่ยแต่
เหมือนน่าจะนานเหมือนกันถูกป่ะ
นานแล้วเพราะเรามาเราหาที่จอดไม่ได้ไง
หลายสิบปีแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อ่านคร่าวๆเหมือนเป็นจีน
จีนฮักกาใช่
ฮักกา ปากแดงๆจะไว้ใจ
ใจเด็กอะ
ฮักกา อะไร หน้าสวยๆผมว่าไปเลยดีกว่า
อ่ะ ควรเลยแหละ
เพราะว่าอยากรู้ว่าเขามีเมนูอะไร
อ่า
แล้วอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแปลกไปหรือคนสั่งเยอะมันคืออะไรวะแต่มันเหมือนมีราดหน้าป่ะวะ
อ๋อมันชื่อร้านนี่น่ำเทียน
นำใช่ไหม
นอสระอำไม่เอกน่ำ
น่ำเทียน
น่ำเทียน
เดี๋ยวเรื่องข้อมูลเดี๋ยวให้เทสนะครับหาว่า
อ่า
<laughs> ปากซีดมาเลย
อันแรกนะ เมื่อเดือนที่แล้วอาหารเลิศบริการยอดราคายาวสโลแกนนี้ไม่เกินจริงครับนอกจากอร่อยแล้วราคาดียังมีเรื่องราวประทับใจอีก
ครับ เหรอ
เขากินเนี่ยไอเนี้ยที่เด่นๆของเขาแม่งคืออะไรวะเต้าหู้นมสดที่แม่งเป็นสไตล์โบราณแล้วแม่งเหมือนแบบทำไม่รู้ว่าทำส่งหรือมีเฉพาะที่นี่ด้วยนะ
ครับ ครับ เอาเหรอ
ใช่แล้วหน้าเนื้อกวาง
เย็ดเคแล้วนั่นเนื้อกวาง
โกยซีหมี่ไก่ข้าวอบซี่โครงเต้าเจี้ยว
เย็ดโด
ผัดซีอิ๊ว
เย็ดโด
หอมกระทะครับ
เฮียสามสี่อย่างนี้มันก็ตายแล้ว
ใช่ถ้าอ่านมาอีกเดี๋ยวก็เละอีกวันนี้
ถ้าอย่างนั้นน่าสนใจ
ไปเลยดีกว่า เนี่ยเต้าหวยอีกอะเต้าหวยเต้าหู้อะไรพวกนี้สดชื่นอยากสั่งเพิ่มมีเพิ่มมาอีกแล้วหมูแดงหอมกลิ่นหมูย่าง
เหรอ
น่ำเทียนครับอายุ90ปีครับ
เย็ดโดลงครับถ้า90 ปีลงครับ
มาจากเพชรบุรีครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ไปครับ
ไอ้ถุงเท้าแม่งใส่ดีมันเว้ย พื้นแม่งดี
<laughs>
ไม่เจ็บเลย โถไม่เห็นเจ็บเลยรองเท้าดีมาก
ถ้าเดินอย่างเงี้ยไม่นานหรอกมึงเชื่อดิ
อยู่ฝั่งไหนวะน่าจะขวาวะ
นี่พี่
นู่นเหรอแม่เหมือนเห็นคร่าวๆเปิดป่ะเปิดป่ะเปิดป่ะ
ที่จอดรถอาคารพรไพลินว่ะ
ใช่
แสดงว่าอาจจะมีการไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อกะเพราสัก
ยังไม่อิ่มอีก เนี่ยอันที่ต้องกินมีแต่คนคอมเมนต์คือนมสดเต้าหู้เขาอะ
แล้วดูสภาพร้านครับดูสีครับ
ไปตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋น เฮ้ยจ้องหน้าเลยนะเฮ้ยผมอยากได้ฟิวอะ โต๊ะกลม ลงตีโต๊ะกลม
หมูแดงหมูแดงต้องสั่งว่ะ
หมูแดงต้องสั่งอ่ะเดี๋ยวเขาคงมารับ
มีข้าวหน้าไก่ด้วยนะ
ข้าวหน้าไก่ต้องเอาข้าวอบซี่โครงหมูเต้าเจี้ยวเอาไหม
กำลังคิดว่ามันมีหลากหลายมากไงอุ้ยดารามาเพียบเลยดารามาเยอะเลย
ครับ
โห เมนูโหดมากว่ะพี่
มี recommend คืออะไรป่ะโหราดหน้าอีกแล้วนะ
แล้วดูครับที่เขาการันตีมาเพียบเลย
ครับเช่นปาก
สั่งอะไรดีวะเนี่ย
มีหมด
เดี๋ยวปีกไก่เหล้าแดง
เอาไหม
ผมอยากลองนี่ว่ะข้าวผัดหมูแดง
พิเศษมากเลย พิเศษมากเลย
เหมือนมึงกวนส้นตีน ราดหน้าเนื้อกวางครับ
อ้าวแล้วหน้าเนื้อกวางหนึ่งครับ ข้าวหน้าไก่ครับหมูแดงครับซี่โครงหมูเต้าเจี้ยวก็อร่อยนะผมอ่านมา
เอาฮะ
เดี๋ยวขอดูโพลใน Google ก่อนว่าเขากินอะไรกัน
ได้ คุณเอาหน่อย
แต่ว่าพวกน้ำเต้าหู้พวกอะไรพวกเต้าหู้เนี่ยต้องสั่งตอนท้ายเฮ้ยโกยซีหมี่ไก่มีเอกลักษณ์เฉพาะสมคำล่ำลือ
ดูนะดูอีกทีนะว่ามันมีกี่อย่างนะ
แล้วก็เพิ่มโกยซีหมี่ไก่ครับแล้วก็เมื่อกี้ซี่โครงหมูเต้าเจี้ยวครับประมาณนี้ก่อนนะครับพี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมดีกว่าข้าวอบหมูผัดน้ำมันหอย
ข้าวอบซี่โครงหมูนึ่งเต้าเจี้ยว
นี่ไง
แต่ว่าเราสั่งไอ้นี่ไปไม่เอาข้าวใช่ป่ะ
อ๋อแต่ ดีกว่าปะ
ดีกว่าโหยบะหมี่ซี่โครงหมูนึ่งเต้าหู้ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเราสั่งหมูแดงไปแล้วถูกป่ะ
สั่งไปแล้ว
ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าข้าวผัดหมูแดง
โหด
ก็ของดีก็หอม
ก็เดือดใช่ป่ะ
เหรอ
เติมป่ะเติมป่ะ
เออ
ไม่มันสั่งไปแล้วข้าวผัดหมูแดง
เมื่อกี้มันไม่พูดไงเพิ่มข้าวผัดหมูแดงอีกที่นึงครับ
เหรอ แล้วคุณสังเกตราคาดิ
หลักสิบ
ไม่มีอะไรถึงร้อยเลยนะ
ใช่
มีเป็นกับข้าวเนี่ยใช่ป่ะล่ะ
นี่มีนี่ทางมึงแน่เลยซุปซี่โครงหมูหอมยาจีนซี่โครงหมูล้วนอยากจะสดชื่นไหมก่อนเข้าห้องอัด
ตื่นเลยอะ
เชี่ย
ราคาเดียวแล้วเริ่มต้นถูกมากอ่ะ
ถูกมาก
60 บาท ขอแก้ข่าวนิดนึงครับร้านน่ำเทียนร้านอาหารจีนกวางตุ้งเก่าแก่อายุ9กว่า90
ครับผม
ปี
กวางตุ้ง
เพชรบุรีสู่ร้านน่ำเทียน by khanta เปิดพิสดารของน้องโอ๊ตเป็นร้านอาหารจีนสตรีทฟู้ดกลิ่นอายความเป็นจีนโบราณที่หากินยาก
แน่นอนแหละเพราะว่ามันเหมือนผสมผสานในรูปแบบที่เราก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ
อ่า
บางเมนูผมว่าเขาน่าจะทำให้กินง่ายเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าเอาเมนูที่เราชินมาผสมกับไอ้นี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเมนูอยู่แล้ว
อืม
ร้านเนี้ยที่ผมอ่านเจอนะ
ครับ
ร้านเนี้ยเขาเป็นอดีตภัตตาคารใช่ไหมเป็นผู้ที่ถวายพระกยาหารแก่ในหลวงร.9ด้วยก็คือ
ร้านนี้เหรอ
อาหารเข้าวัง
คือไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าตามประวัติเนี่ยต้องเป็นคนและร้านที่ถูกเลือกมาอย่างละเอียดประมาณ
ไม่ธรรมดา
ครับ
นึงนะถึงจะได้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ใครเดินเข้าไปก็ได้
ก็แน่นอนแหละ <laughs> มีหลายอย่างมากเลยที่ผมสนใจไอ้พวกนี้ผมก็สนใจ ฮะ
แค่กึนใช่ไหม
ใช่เนี่ยแค่คืนห้อยจอขนมจีบ
เออหอยจ้อ ไปไหม
ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
รู้สึกว่าแม่งน่าสั่งอะ
ต้องลองไหม
For the morning so มาเลย
ไม่เหมือนเลย ในเทปร้องผิดปะ ไปไหมไปไหม
ฟงสมาเลย
เลยฮันเน่ เลยฮันเน่
ผมชอบร้านที่ทาผนังเนี่ยมันดูคู่สีเก่าอะ
เออ
และร้านใหม่ๆเราก็ไม่ค่อยเห็นแล้วด้วยนะเขาอาจจะเป็นเมนูสีแดงหรือเปล่าอ่ะรอหาแล้วกัน
ครับ เออแต่ว่าตรงสูตรร้านอาหารจีนเดี๋ยวนี้ต้องมีปลาสักตัวหนึ่งนะ
แล้วดูมันเก็บอาหารไว้ในสมอง
ไม่ใช่เหรอแปลว่ากินเยอะตัวนี้
กินเยอะกินเยอะนี่
สวยนะเนี่ย
ลายสวยเนี่ย
เขาลายทั้งตัวนะถ้าดูดี
อันนี้คือเขาแข่งใครหัวโตกว่าถูกป่ะ
ใช่
เราก็มานั่งวิเคราะห์มันได้นะรออาหารเถอะ โอ้โห หอมจัดหอมป่ะ
โอ้โห
เหี้ยเป็นโควิดป่ะวะ
ไม่ได้กินนะ เหี้ยบางอันแม่งควรต้องกินเลยวะ
เหมือนพวกนี้ต้องกินเลย
ใช่ใช่เอาเลยแจกเลย
เมื่อกี้คุยกับไอ้เทสบอกว่ามีอีก2อย่างที่น่าสนใจเราสั่งหมูแดงมาแล้วถูกป่ะ
ใช่
อะไรนะแฮกึน
แค่คืน
เอาให้เกินต้องเอานะ
กับฮอทดอก
แล้วขนมจีบ
ขนมจีบ
ไอ้น้องนี่มันรู้ใจพี่จริงๆเลยวะ
แต่ยังไม่ได้สั่งนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาไหม
โอ้โถเอาอะไรก่อนดีวะหน้าไก่ต้องใส่นี้ป่ะ
ซอสเปรี้ยวจิ๊กโฉ่วไม่ลองชิมก่อนวะกูไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันป่ะ
มันจะมีหน้าไก่ที่ดังๆอยู่อันวะที่เราเห็นตามโซเชียลเออแต่ไม่ใช่สีเนี่ย
ที่มันเยอะๆอ่ะ ข้าวหน้าไก่ที่นี่คล้ายๆเรากินน้ำราดหน้าใส่ไปในข้าว
อ่า
มันจะไม่ใช่ข้าวหน้าไก่เหมือนเยาวราชที่เราเคยกิน
โอเคข้าวหน้าไก่ที่ราดน้ำเหนียวๆมาแต่อันนี้เป็นเหมือนน้ำราดหน้าขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ครับ
โอ้
ได้แปดลำโพงอุ้ย
ราดหน้าเนื้อกวาง
โหแต่ละอย่างมันร้อนๆมาต้องเอาเลยหมดเลย
ต้องเอาเลยต้องเอาเลยครับกำลังคิดว่ามันต้องใส่อะไรหรือเปล่า
แล้วต้องใส่จิ๊กโฉ่ว
น่าจะต้องใส่เปรี้ยวเนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะจิ๊กโฉ่วมันเปรี้ยวๆนี่
ลองไม่ใส่ที่อะไรเลยแล้วกันรสชาติแปลกเหมือนกันว่ะถ้าตรงๆเนี่ยมันจะเหมือนเรากินน้ำราดหน้าเลย
อืม ขอน้ำเปล่า
ของมันรู้อยู่แล้ว
ขอน้ำเปล่านะครับ
เป็นข้าวหน้าไก่ที่เราไม่
เลยใช่ไหม
เคยกินให้แต่อร่อย อร่อยอร่อยเลยตัวน้ำแม่งหอมมากเว้ยพี่
มันหอมเหมือนมันมีขิงมีเครื่องอะไรอยู่ข้างในนะ
ใช่ครับ
โคตรดีอ่ะ
ถ้าลองกินดีๆนะแล้วค่อยๆกินนะน้ำมันหอมมาก
ดุอ่ะร้านนี้
น้ำหอมมาก
ดุอ่ะยังบู๊ไม่ได้เลยเนี่ยเนอะ ยิ่งปรุงไปอร่อยเลยนะ
เห็นหัวแล้วดูนะ
ใช่เลย เดี๋ยวคุณลองกินตอนใส่นี่เกมเปลี่ยนเลย
กูจะบอกให้นะเมื่อกี้ตักไปโดนหนักโคตรดี
โอ้โหเกมเปลี่ยนเลยแม่งอร่อยขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ไป ใช่ป่ะไอเทมมึงลองตักแบบปีที่โชว์ดิ ตายแบบมีที่โชว์ตายครับ
แล้วแบบน้ำเยอะๆเลยนะน้ำเยอะแม่งยิ่งอร่อย
ใช่ป่ะ ใช่ เป๊ะมีเปรี้ยวนิดนึงเป๊ะเลยผมขอมาที่นี่เลยดีกว่า
ได้ฮะ
ต้องขอคุกหน่อยดีกว่าพี่
อ่า
เพราะว่าข้างล่างน่าจะเป็นเครื่องที่แบบเจ้มจนนะเจ้มจนนะ
มันเหมือนเครื่องต้มยำอะนะ
กำลังคิดว่านะ
เออ
ซี่โครงมีเห็ดหอมแต่มีข่ามาด้วยไง
มีพริก
ใช่ครับ มีความเป็นพะโล้ผสมต้มยำเหมือนกัน
อืม
โอ้แต่ไม่จัดขนาดนั้นพี่มันเป็นเหมือนแบบหอมให้เราพอรู้ว่าหอมอ่ะ
อ่า
มีอะไรบ้างให้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยแต่กลิ่นแม่งแบบ
เป็นเหมือนเครื่องเทศทรงเครื่องแต่อาจจะต้องรอให้มันอุ่นกว่านี้นิดนึง
งั้นต้องข้ามไปพวกหมูแดงเว้ย
ถ้างั้นผมขอรอให้มันอุ่นกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ถ้ามึงเคี้ยวไม่ได้ต้องกลืนเลยร้อน
ใช่ครับมันร้อนมากมันเป็นหม้อดินหม้อร้อน แต่เดาออกเลยว่ารสชาติประมาณไหน
อืม
ใช่ป่ะ คือมันไม่ใช่บอกว่าเรารสชาติแบบเค็มนะพะโล้นะคือมันเป็นแบบ
อืม แต่มันเป็นข้าวหอมเครื่องเทศ
เหมือน herb อ่ะ
แต่อันนี้อาจจะต้องรอให้มันอุณห
แต่อร่อย
อร่อยแล้ว
อร่อยเลย
หมูแดง
เก็บรสชาติเนี่ย
เอาว่าขนมจีบสั่งเนี่ยอย่างเนี่ย
อ๋อยังไม่แบบ
เพิ่มแหกเกินกับ ขนมจีบหน่อยครับ
หอมมากว่ะ เฮ้ยมันมีผสมนะพี่มันมีแบบผสมนะ
เอาเหรอมีผสมใช่ป่ะครับมีผสม
เป็นแฮกเกิลกับหอยจอครับ
ไฮกึ้นหอยจ้อผสมกัน
แฮกเกินหอยจ้อผสมกันคุณกินนั้นไปก่อนนะเพราะผมแอบชิมอันนี้ไป
ถ้าเราไม่สั่งเยอะขนาดนี้นะจานเดียวไม่พอ
อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มครับอันนี้น้ำราดหมูแดงครับ
เอาเหรอ
ใช่ อันนี้คือน้ำราดเลยแต่ผมขอชิมเปล่า
จานเดียวไม่พอครับ
ๆไม่พอ
หอมน้ำผึ้ง
ไม่พอแน่นอนอันนี้น้ำราดหมูแดง
อ๋อเป็นน้ำราดหมูแดงเลย
ใช่ ผมคิดว่านะถ้ามองไม่เห็นอะไรซีอิ๊วอ่ะน่าจะกินกับจิ๊กโฉ่วอีกแล้ว
แม่ติดมันซะด้วยนะ
โอ้แล้วดูมันแผลบเลย
character จัดมาก character โคตรจัดโคตรอร่อย
แดงอะ
ไอ้เหี้ย ทำน้ำโคตรลึก
อืม โอ้โห
ไอ้เหี้ย
คิดว่าไม่มีซีอิ๊ว แต่
โอ้เละ
จริงๆไม่อาจจะไม่ต้องจิ้มก็พอแล้วนะเพราะว่าถ้ามันหอมขนาดนี้
แล้วหมูอ่ะขนาดโดนน้ำจิ้มอ่ะกลิ่นของหมูเองยังมา
มันไม่ใช่ไปเสริมอะแต่ว่ามันมาด้วยกันแล้วแบบ
อืมอืมอืม
คอมโบอ่ะ
คือน้ำจิ้มไม่ได้ชูหมูอ่ะแต่ทุกอย่างพอรวมกันแล้วมัน มาคู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยดีมาก
จิ้มดิ
หรอ
มันกลายเป็นหอม หวานกลมกล่อมแล้วก็ดันเปรี้ยวเลย โคตรดุอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้ามาก
เนอะ
เฮ้ย
เดือดเดือดจัดจัดเลยจ้ะ
พอมันมีตัวชิโซะมันทำให้หวานหอมตัวเนี้ยยิ่งหวานหอมเข้าไปอีก
ใช่ มันดันขึ้นมา อุ้ยร้านนี้ดุอ่ะ
ใช่ ราดหน้าครับ
เอาเลยร้านนั้นนะฟาง
ราดหน้าเนื้อกวางครับ80 บาทใช่ป่ะ
โดยประมาณเดี๋ยวผมดูราคาเน้นๆนะราดหน้าใช่80 บาทเหรอ
ราดหน้าเนื้อกวาง80 บาทครับผมขอเดี่ยวๆตรงนี้ก่อนนะ เส้นครับ
มีหลายคอมเมนต์บอกว่าที่นี่เก่งกระทะผัดหอมอ่ะ
ของจริงครับ
เอานี่ปะผัดซีอิ๊ว
เดี๋ยวขอ
ค่อยๆไป
ถ้าเก่งอย่างนี้นะจากสั่งผัดซีอิ๊ว
ผมขอไปที่ เนื้อกวางครับเฮียถ้ากัดเนื้อกวางแล้วแม่งใช่อย่างที่ผมคิดนะเสร็จ
มีคนบอกว่านุ่มมากแต่ยังไม่ลองนะมีคนบอกว่านุ่มมากในคอมเมนต์ เอาด้วยเลยดีกว่า
เฮ้ย
คารวะต้องคารวะเลย
คารวะเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วผมบอกว่าอย่าเอาอะไรมาใส่ในนี้นะ
อยู่เลยใช่ไหม
อยู่จัดจัด
ให้มึงนึกถึงหมูนุ่มอะแต่ที่นี่เป็นกวางนุ่ม
ล้ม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 โอ๊ย เพราะเขาใช้กวางตุ้งว่ะเขาไม่ได้ใช้คะน้า
เอาเหรอ เออว่ะ
เดี๋ยวคุณจะจับหน้ามันไว้
ไอ้เนี่ยผมไม่เคยกินเนื้อกวาง texture นี้ว่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยอ่ะ
กวางนุ่มอ่ะแล้วแบบเปลี่ยนสรรพนามอ่ะไม่ใช่หมูนุ่มอ่ะนี่มันเป็นกวางอ่ะแล้วนุ่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรดี
อร่อยมากพี่
เส้นหอมมาก โอ้
มึงเชื่อป่ะว่ามันจะมีนอก list ที่เราไม่ได้สั่งนะแต่แม่งมีคนคอมเมนต์ว่าอร่อย บะหมี่เกี๊ยว
กูว่าแล้ว
โกซิหมี่โกซิหมี่อาจจะต้องเร่งรีบหน่อยเพราะว่าผมมีข้าวผัดหมูแดงน่ะรออยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วอุณหภูมิกำลังได้
ครับใช่ แต่จริงๆแล้วควรกินกับไอ้ชิโฉป่ะ
ใช่พวกนี้ส่วนมากกินกับจิ๊กโฉ่วหมดเลยนะเว้ยเนี่ย
โหแม่งหอมอีกแบบอีก
ไอ้นี่มันเส้นหมี่เหลืองวะหมี่เหลืองเล็กอะ
ไม่รู้ว่ะดูไม่เป็น
อาจจะใช่นะ
มันเหมือนมีเหลืองใช่ป่ะแต่ texture มันเป็นเส้นหมี่ขาวมันเป็นเส้นหมี่อ่ะแต่มันไม่ได้แข็งแบบเส้นหมี่อ่ะ เผลอหยอดได้เต็มนะแต่แม่งคนละทีแรกคิดว่ามันจะใกล้กัน
ไม่ใกล้
ไม่ใกล้เลยคนละแบบ
แสดงว่าอะไรรู้ป่ะพี่เขาตั้งใจเลยว่าทำให้สิ่งนี้น้ำเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรป่ะน้ำราดหน้าไม่ใช่แบบนี้
ใช่
อ่า อืม ทุกเมนูต้องมีจิ๊กถูเนาะ
คือไอ้ตัวเนี้ยมันหอมคนละแบบกันหมดเลยเว้ย
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
ไม่มีเลย
โคตรดี
แสดงว่าเขาทำทุกอย่างเอาไว้เพื่อสิ่งนั้นเท่านั้น
อืม อันนี้คือปกติเราจะกินราดหน้าที่เป็นคะน้าอยู่แล้วจะเป็นกวางตุ้ง
แต่นี่เป็นกวางตุ้ง
หรือว่าที่มันฉีกไปน่าจะเป็นเพราะมีเห็ด
แต่จะไม่ให้เว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแบบไม่ได้นึก
กูความคิดกูว่าคิดว่าวิธีการปรุง
วิธีการเตรียมน้ำสต๊อกของสำหรับไอ้นี่ทั้งหมดเลยอะ
กลับมาเลย
แต่น้ำสต๊อกกันน่าจะใช้เหมือนกันแต่ว่าวิธีการขึ้น
พอเรื่องเดินไอ้นี่ก็โหด
นี่
จริงๆอ่ะที่เขาเสิร์ฟมาเป็นอันนี้นะข้าวซี่โครงหมูนะ
ใช่เว้ย
ใช่มันไม่ใช่เป็นซี่โครงเปล่า
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเมนูนี้นะยังไม่บีบมะนาวทั้งสิ้นนะครับแต่ผมเห็นด้วยตาแล้วตอนนี้เข้า
ครับ
step ของการเป็นข้าวผัดแบบจีนเลย หอมกระทะมากคล้ายๆเราไปกินตรงแยกวัดตึก
แยกวัดตึกโอเคนึกออก
เฮ้ย
อร่อยเท่าที่ผมทำวันนั้นไหม
โอ้อุตส่าห์ลืมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยท้อเลย โอ้ตอนนั้นเป็นข้าวผัดแพนิคอยู่พักนึงอ่ะ
พวกมึงไม่กินข้าวผัดกันเลยเหรอ
จะซักขึ้นมาทำเหี้ยอะไรวะอุตส่าห์มี moment ดีๆ <laughs> ผมไม่เกินจริงเดี๋ยวค่อยดูเถอะ คุณตักเลยฮะ
ผมตักไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบูทมะนาวกับอาจจะพริกน้ำปลาได้
ใช่ครับ
หอมมาก
แล้วข้าวผัดอ่ะมันต้องแข็งประมาณเนี้ยเธอมีความ
ใช่ครับ
เนี่ยคือข้าวผัดที่แม่ง
ผมแล้วพูดคือ texture ข้าวแม่งโคตรดี มันร่วนแบบ
คือเราจะเห็นภาพเลยว่าอย่างเงี้ยข้าวผัดแม่งเต้นบนกระทะ
อืม
อร่อยมาก
ตอนเนี้ยทุกร้านที่เราลงในคลิปอะกลับไปอะไอเทสมันเป็นคนดูช่องอยู่แล้วแล้วซึ่งพอแม่งมากินอะทุกร้านแม่งจะมี character ของมันถูกป่ะคือเราไม่ได้บอกว่าแม่งอร่อยหรือไม่อร่อยอะแต่ว่าคือแม่งเป็น
อืม
character แล้วไอ้เหี้ยพอมันอร่อยมันอร่อยจริง
คือมันอร่อยมันไม่ได้อร่อยแบบเอาร้านนู้นมาวัดกับร้านนี้แต่มันคือร้านเนี้ยอันเนี้ยอร่อย
ใช่ เออแม่งเป็นอย่างนั้นมันก็เลยแบบว่าทุก
มันเป็นอย่างนั้น
EP อะเราก็เลือกลงร้านที่แบบเราชอบ
เออ
อืม
แล้วเรารู้สึกแบบอร่อยอะ
ถ้าดูแม่มาอยู่2 เดือนเองก้วนเติบเลย
เฮียแดดจะเป็นคนบ้าเลยไอ้สัส
มะนาว ถ้ามีอุณหภูมิข้าวอาจจะน้ำปลาอาจจะไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อน
ต้องคิดว่า
ผมว่านี้อยู่เลยอ่ะ
ผมว่ากำลังคิดว่าแม่งไม่มีน้ำปลา
หรือว่า ข้าวผัดเขาจะกินกับจิ๊กโฉ่ด้วยไม่น่าใช่ ยังไงก็ไม่น่าใช่
ก็คงข้าวผัดจริง
อ๋อพี่
อ๋อมีไอ้นี่ซอสดำ
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ๆน้ำอะไรอะ
น้ำส้มป่ะ
ก็เหมือน
ดองค่ะลูกค้า
ฮะพริกดอง
ดอง
เอาไว้กินกับอะไรครับ
เอาไว้ใส่กับก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋น
อ๋
แม่เราไม่ได้สั่งเนี่ยเอาไหม
เอาไหม
อ
เอาไหม
หรือเป็นเกาเหลาก็ได้
เอาไหมเขาเหลาไหม สามคนนะไหวอยู่
มัน มีนี่อีกนะขนมจีบอะไรอีกนะ
แค่เกิน
ทอด
อันนี้ใส่อะไรดีวะ
หัว ก็พวกหมูแดงไง
อ๋อหรือใส่อันนี้
ผมว่าอันเนี้ยคู่กับอัน
อันนี้ก็ได้ว่ะ
นี้แล้วแต่แหละแต่จริงๆว่า standard แม่ง
ผมขอลองหน่อยผมขอลองหน่อย
คงเป็นอันเนี้ย
อ่าขอลองหน่อยนะ
ไปได้อันนี้ไปได้
กำลังคิดว่าน่าจะใช่นะ ผมแม่งได้ว่ะ
ดื่มมะนาวแล้วอร่อย
พอเลย
เฉียบขาดมากขอราดนิดหน่อยตักไม่เจอพริกว่ะเพราะอยากกินหมูแดงเห็นแบบว่า มันน่าจะมาด้วยกันนี่
ผมว่าไป
เอ๊ะ
ผมขอพี่เลนนิดนึงนะ
ได้ฮะ พริกดองเขาหอมอยู่
ขอพี่เลนนิดนึงครับขอพี่เลนนิดนึงนะฮะ
คุณเล่นอะไรครับ
ผมเอาหมูแดงน้ำนี่แล้วก็มากินกับน้ำอันนี้
น้ำอะไรซอสพริก
เหมือนเขาใช้พริกแห้งวะหรือว่าพริกสดวะ
พริกสดพริกดองเอานะ
ได้อะ ว่าที่หมี่กินเขา
เฮ้ยราคาเท่านี้
กับรสชาติ
กับรสชาติขนาดนี้บ้าไปแล้วผมนิยามคำนี้ว่ามันบ้าไปแล้ว
ได้ยังไง
แล้วดูแบบ หอยจ้ออะสำหรับผมรู้สึกว่าเปลือกมันดูแบบไม่คุ้นตาเท่าไหร่
เข้าใจอันนี้จ้ออันนี้แหกคืนป่ะ
อันนี้จออันนี้แฮกึน แฮกึนทำมาจากกุ้งจอทำมาจากปู
ไอ้ความอร่อยไอ้ความอร่อยของมันนะมันอยู่ตรงไหนวะหมายถึงว่า
ต้องผัด มันเป็นของกินเล่นอ่ะ
คือของจริงที่มันอร่อยเป็นมาตรฐานแบบสูงมันคืออะไรวะ
มันคือมึงจะสัมผัสได้ถึงเนื้อปูที่มันเป็นก้อนเลยที่เขาทำ texture บางอันนั้นกันอ่ะมันจะมีความเนื้อปูแล้วก็เขาจะใส่พวกแห้วอะไรเข้าไปข้างในอ่ะใส่อะไรสักอย่างผสมกับมันหมูเข้าไป
หรือว่าจริงๆแล้ว original อ่ะไม่ใช่เนื้อปูเป็นกรรเชียงขนาดนั้นแม่งคือแบบ ผสมปูเข้าไปเป็นเศษแล้วเป็นแห้วแล้วเป็นไอ้นี่
จริงๆมันกู ถ้าเราคิดอ่ะ
แล้วบดเป็นเหมือนลูกชิ้น
มันอาจจะผสมออกมาเพื่อเป็นเพิ่มเป็นเมนูใหม่ก็ได้นะเอากุ้งที่มีมาบดตีกับอะไรแล้วขึ้น
ไม่ผมกำลังผมไอ้ประโยคเมื่อกี้ผมก็จะนำไปสู่ว่าหรือจริงๆแล้วอ่ะจอที่เราไฮป์กันอ่ะ
อืม
ที่ไฮป์ว่าไม่ต้องใส่กรรเชียงไปทั้งไม่ใช่อันนั้น
ปูเยอะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
แต่ว่าเราแค่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเฮียถ้ามึงบอกว่าไปจ้อปูอ่ะกูใส่กรรเชียงปูเข้าไปทั้งอันเลยเว้ย
อ่า
หรือว่าอันนี้แบบมั่วๆนะแบบว่าวิเคราะห์เล่นๆหรือว่าจ้อปูจริงๆแล้วควรจะเป็นแบบเหมือนที่เรากินเมื่อกี้
อืม อืม
ที่มันมีแบบเหมือนคล้ายๆ
เป็นผสม
แป้ง
ขา
ผสมไป
ปู
ปู
อะไรเงี้ย
ผสมแห้วผสมหมู
หรือว่า มันเกิดเมนูนี้มาจากพวกขาปูขาอะไรมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้ก็แกะมาตีทำเมนูนี้ก็ขึ้นเส้นเหมือนกันนะ
เพราะว่าผมอะตอนที่ผมถามอะว่าเราจะวัดจากอะไรวะว่าจ้อปูนี้สุดยอดอะ
มั่งอร่อยใช่ป่ะสุดยอดแบบ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างที่บอกว่าถ้าผมรู้สึกอร่อยอันเนี้ยมันมีอร่อยกว่าเพราะว่าปูเป็นก้อนอย่างเงี้ยเหรอ
เยอะเหรอเอออ่าเข้าใจได้
เออหรือว่ามันคืออันนั้นหรือเปล่าหรือว่าความหอมของเครื่องเทศที่ใส่ลงไปกับแห้วกับหมูสับ
ไม่รู้เหรอ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเมื่อก่อนอุตสาหกรรมประมงมันไม่ได้ขนาดนั้นปะที่แบบจะจับมาเอาไปทำเป็นขนาดนั้นนะ
หรือว่า ยังไม่มีคนแบบรู้สึกว่าปูนั่นต้องเป็นขาเด็ดเลยยัดเข้าไปอย่างงี้เปล่าวะไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่แน่ใจ
มันนั้นมันก็จะเป็นพวกปูจ๋าพวกอะไรที่มันปรุงใส่กระดองมันก็แยกมาอีก
อืม
เราก็คิดว่าจริงๆอ่ะ standard มันคือประมาณเนี้ย
เนาะ
แล้วก็มีการทำให้มันได้ราคามากขึ้นโดยการที่ใส่วัตถุดิบนั้นๆเข้าไปเต็มๆเลย
ไฮเอ็น ที่แม่ง ก็เป็นไปได้
จ้อปูอลาสก้าเงี้ยอ่ะเฮียแม่งก็
อ่า
ดูเพิ่มอีกนะมูลค่า
จ๋อกุ้งแม่น้ำนี่อะไรเงี้ยสมมติ
เออ
เหมือนที่เราเห็นปูที่แม่งจ้อปูแบบเป็นก้อนอย่างเงี้ย แล้วข้างในแม่งมีแบบ
ใช่ใช่ใช่
ปูข้างในอ่ะพอมากินอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ย จ้อปูจริงๆมันต้องเป็นยังไงวะแบบ original มัน
ควรอร่อยแบบไหนฮะ
original
ครบแล้วใช่ไหม
เหลือน้ำจิ้ม
เออจริงๆเมนูที่ควรสั่งมีเยอะมากว่ะ
แต่แค่นี้ก็พอได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรา
อืม
แล้วก็ยังไงเราก็ต้องปิดท้ายด้วยเต้าหวยหรือน้ำเต้าหู้เขาเต้าหวยมั้ง
น้ำเต้าหู้นมสดปะเนี่ย
เออน้ำเต้าหู้นมสดเขาไม่เหมือนใคร
อ๋ออันนี้
confirm
เหรอ
ในเม้นต์นะต้องกินอร่อยมาก
ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเฟี้ยวตรงไหนบ้างเรามาถ่ายเสร็จแล้วเพื่อนๆเราทุกกลุ่มอะสามารถมาที่นี่ได้
ได้หมด
เรารู้สึกว่าสามารถมากินที่นี่ได้ทุกวันอะ
เพราะราคาแม่งไม่ได้แพงไง
เออใช่กินได้ทุกวัน
แล้วเราได้กินรสชาติอาหารกับวิธีการที่แม่งรู้สึกว่าเป็นภัตตาคารจีนเก่าอะ
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้ราคาฉีกไปเยอะอะ
อืม
แล้วเพื่อนๆเราน้องๆหรืออะไรเงี้ยสามารถ มากินได้ทุกวัน
เอออยู่ใกล้ๆก็มาวันละจานนะเขียนไปเรื่อย
เพราะบางร้านอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้กินได้ทุกวันอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเดือนนึงหรืออาทิตย์นึงเว้ยชวนเพื่อนกันมาโอกาสพิเศษแต่นี่แม่งคือแบบคล้ายๆอาหารตามสั่งเลยอ่ะ
แม่งมาเลยเหมือนไอ้ยข้าวกลางวันไม่รู้กินอะไรกินนี่
อืม
ได้เลย
โหแล้วเฟี้ยว
อืม ไปกินก่อนไหม
เดี๋ยวนับ1 2 3นะแล้วเรามาเจอกับเต้าหู้นมสด
อ่า
ไปครับ
หนึ่งสองสามแป๊ะ
เฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะไหวเปล่า ได้เลย
โลก
มึงสายนี้ป่ะ
ไม่ค่อยเหมือนกัน
ไม่ค่อยอะ
ไม่รออะไรเลยเหรอ
ไม่รอเลย
<laughs> ถ่ายรูปไปแล้วเหรอ
มี3ถ้วย
<laughs>
เนี่ย
ตะลึงเลยเหรอ
ถึงกับตะลึงไปเลยครับพี่น้องครับโอเค เชี่ยเนื้อแม่งไม่เหมือนที่ไหนวะ เนื้อแม่งโหดว่ะ
เหรอ
เออ
ถ้าน้ำอย่างเดียวคือนมสด
นมสดครับ สรุปว่าอันนี้เขาเรียกเต้าหู้หรือเต้าหวยหรือว่าไม่คือเต้าหู้ใช่ไหม
น่าจะเต้าหู้หรือเปล่า
แดงๆคืออะไร
ผลไม้อบแห้งไหม
อืม
อ่าใช่
อือหือ
มอบอะอันนี้
อืม ดีแล้วเนื้อเขาแบบมันนวลมันเนียนแบบดูเลย
เนอะ
แล้วมันไม่แข็งเป็นก้อนๆด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าดู texture ดีๆอ่ะแม่งแทบจะ smooth เท่ากันหมดเลยนะเว้ยแสดงว่าวิธีการอ่ะ
ใช่ เนี่ยมันเข้ากันแบบขนาดสั่งมาบางๆนะแม่งยังแบบ
อืม
เขาบอกต้นตำรับเต้าหู้นมสด
เพราะวันนั้นน่ะเคยคุยกับพี่หมอมันก็จะมีที่นครปฐมที่เป็นเต้าหู้ต้นตำรับเลยที่แกพาเราไปแล้วมันปิดอ่ะ
เต้าหู้
เขาบอกว่าถ้าแบบดีอ่ะแม่งจะเรียบเนียนนวลไปหมดไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไรแล้วเนื้อมันจะสั่นอยู่เงี้ยแล้วต้องกินจากโรงมันเลยอ่ะ
อืม ต่อให้เราตักตรงไหนอะ เนี่ยแล้วพยายามจะดูดไอตัวที่เป็นเต้าหู้มันอะเนี่ยดีมาก
อืม โหงานไหลว่ะแม่งเบ็ดแตก
อันนี้ไม่อยู่ว่ะ
ไม่อยู่
ไม่สามารถจะค่อยๆได้อะ
เนี่ยกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วปุ๊บกินปุ๊บ ตังค์เลยพี่ รีบ
เบิ้ลอ่ะ
คิดตังค์เลยฮะ โอ้โห ร้านนี้ราคาความคุ้มค่า
รสชาติ
รสชาติผมให้4จับว่ะ
ควรมาเลยอ่ะเพราะมันกินได้ตลอดไง
ยังคิดไม่ได้ลืมว่ามีอันนี้ห่อป่ะห่
อ้าว ห่อดีกว่าพี่ฝากใส่ถุงให้หน่อยชิมเม็ดนึงก่อน อันนี้ใส่
อไปกินนู่นเหรอห่อไปกินห้องหัด
กินเลย
แม่งร้อน
คิดเงินด้วยครับ
โอ้ยังร้อนเหรอ มันมีกลิ่นพริกไทยด้วย
พี่ไทย
นี่
อืม
ไทย
โอ้พูดไม่ได้ร้อน ดีเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
แสดงว่าร้านนี้เนี่ย
เป็น เดี๋ยวก็ขอแทรกนิดนึงเป็นขนมจีบที่เหมือนเป็นฮะเก๋าเป็นเหมือน feel อะ feel ความรู้สึกเหมือน
เหรอ
สแกนนะ
ถึง300ไหม
มึงจะให้ร้านเขาอยู่ยังไงถ้ามึงกินขนาดนี้แล้ว300อ่ะ สงสารร้านเขาบ้างไหมสงสารผู้ประกอบการไหมเนี่ย
แต่ที่สุดยอดคืออะไรว่าไอ้ที่ที่เรากินทั้งหมดนะ710 บาท เฮีย
ครับ
ไอ้เฮียสุดตีน710 บาทเองนะเว้ย
เฮ้ยอันเนี้ยถ้าเดาเนี่ยถ้าแบบว่าเราไม่เห็นป้ายราคามึงว่าจริงๆแม่งควรเท่าไหร่
ผมกะไง120
ใช่60
ฮะ
60
อันนี้เหรอ
นี่ไง มีไอ้ที่
แล้วมีอะไรร้อยอ่ะ
หมูแดง
หมูแดงกับ ไอ้หอยจ้อเงี้ย
เพราะมันเป็นกับข้าวไง
ใช่มันเป็นคือจริงๆถ้าอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเดี่ยวๆก็คือ100แต่ผสมมา150
เหรอ
ใช่
จอกับแฮกคือ150
สี่จัดไม่เกินจริงครับที่นี่
ก็ดูดิ12อย่างใช่ไหม12รายการ
เต้าหู้นมสด เท่าไหร่
35กัน
20 บาท
เหรอ
ใช่3ถ้วย60
คือผมมาคิดในใจว่า30กับ35กำลังดีเพราะว่าที่อื่นอาจจะเพิ่มเป็น 4 4 5หรือเปล่าถ้าเป็นของหวาน
อ่า เฮีย
20 บาทสี่จับครับน่ำเทียน
อย่างเทียน
น่ำเทียน
ครับ
ขอบคุณครับ โคตรเท่ว่ะเฮียมาซื้อเอาปิ่นโตมาใส่สองเถาอ่ะแบบคนจีนๆอ่ะแก่ๆใส่อาหารใส่ปิ่นโตมาเลย
อะไร
คือถือปิ่นโตมาแล้วก็มาสั่งอาหารกลางวัน
ไปครับไปอ๋อแล้ว17
ไป